การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวาระแรกวานนี้ ภาพรวมวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รัฐบาลนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงหลักการและเหตุผลการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ต่อสภาผู้แทนราษฎรว่ารัฐบาลได้ตั้งวงเงินงบประมาณ สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท เป็นการจัดทำงบประมาณแบบขาดดุล เพื่อดำเนินการนโยบายให้สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจ และฐานะทางการเงินการคลังของประเทศ ตลอดจนแนวทางการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ที่ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง โดยยืนยันรัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลัง ใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อแก้ไขปัญหาระยะสั้นระยะกลางและยาว เสริมขีดความสามารถในการเจริญเติบโตของประเทศในทุกมิติ พร้อมระบุรัฐบาลให้ความสำคัญกับการเจรจา เอฟ ที เอ หรือสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศ และจะเร่งเจรจาเพื่อให้บรรลุผลโดยเร็วที่สุด เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนป้องกันไม่ให้เกิดการย้ายฐานการผลิต
แม้ว่างบประมาณรายจ่ายปีนี้จะเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดสาม เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา แต่รัฐบาลจะสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นกว่าร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า ทำให้สามารถจัดสรรรายจ่ายลงทุนได้กว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ สี่จุดหนึ่ง และสามารถชดใช้เงินคงคลัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท และชำระคืนต้นเงินกู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทอีกด้วย ซึ่งจะเป็นการเตรียมพร้อมทำให้รัฐบาลมีกรอบในการลงทุนในระยะกลางและระยะยาวมากขึ้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกด้วย
ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ชี้แจงว่ารัฐบาลมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน การจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน จึงพร้อมรับฟังทุกข้อคิดเห็น เพื่อนำไปปรับแก้ให้เหมาะสม และให้สามารถขับเคลื่อนประเทศได้ในทุกมิติส่วนที่ไม่ได้บรรจุโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไว้ในงบประมาณ เนื่องจากปรับเปลี่ยนเรื่องแหล่งที่มาของเงิน เพื่อสร้างความโปร่งใส
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดรวมถึงจุดใดที่เป็นจุดอ่อนที่ท่านมองไว้นะครับเราก็ได้โน้ตเอาไว้แล้วก็รับเอาข้อสังเกตเหล่านั้นครับไปพิจารณาซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาระของพวกเราทุกคนในที่ประชุมแห่งนี้ในการที่จะไปร่วมกันพิจารณาในชั้นวาระที่สองในชั้นกรรมาธิการนะครับเพื่อที่จะปรับแก้ปรับลดแล้วก็ ทำให้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันจะใช้งบประมาณตามกรอบที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและแหล่งน้ำให้แก่เกษตรกรทุกกลุ่มนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมชี้แจงถึงนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายซึ่งนำร่องที่รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงและสายสีม่วงว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลที่จะลดค่าครองชีพให้แก่ประชาชนยืนยันการดำเนินมาตรการนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการขาดทุนแต่กลับส่งเสริมให้มีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและภายในสองเดือนมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนั้นมั่นใจในอีกหกเดือนข้างหน้าเมื่อมีระบบฟีดเดอร์เชื่อมต่อการเดินทางไปยังสถานีรถไฟฟ้าจะทำให้มีกำไรอย่างแน่นอนพร้อมย้ำนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายไม่กระทบงบประมาณของรัฐบาลเพราะใช้งบประมาณที่มาจากเงินรายได้ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.และการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.
และผมขอชี้แจงเนี่ยว่าไม่ได้มีการตั้งงบประมาณในการสนับสนุนการดำเนินการตามนโยบาย ยี่สิบ บาทนั้น เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงครับ เนื่องจากแหล่งเงินที่รัฐบาลใช้ในการสนับสนุนค่าโดยสารให้กับพี่น้องประชาชนได้มาจากการใช้เงินรายได้ของรฟม.และรฟท.ในการสนับสนุนนโยบายจึงไม่ได้ปรากฏในเรื่องงบประมาณ ซึ่งผมมั่นใจว่าในอีกหกเดือนข้างหน้ารายได้จากรถไฟฟ้าทั้งสองสายจะสูงกว่ารายจ่าย ซึ่งหมายถึงว่ารถไฟฟ้าทั้งสองสายนี้จะทำกำไรได้อย่างแน่นอน
ขณะที่ฝ่ายค้านต่างอภิปรายเน้นย้ำถึงการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลที่ไม่ชัดเจนและขาดความจริงใจเพราะหลายนโยบายที่หาเสียงไม่ได้บรรจุไว้ในงบประมาณฉบับนี้เริ่มต้นที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอภิปรายว่าการจัดทำงบประมาณของรัฐบาลไม่มีการจัดลำดับความสำคัญขาดการกำหนดเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์เช่นเดียวกับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตแผนกู้เงินรัฐบาลวงเงินกว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาทจะเป็นการสร้างหนี้ให้ประชาชนทั้งประเทศเนื่องจากศักยภาพการใช้หนี้ของรัฐบาลมีเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
งบประมาณฉบับนี้กลายเป็นเรื่องคิดใหญ่ทำเป็น แล้วก็กลับมาเป็นคิดกู้ทำกู้ ปัญหาที่จะตามมาก็คือว่ารัฐบาลก็จะต้องใช้ตั้งงบประมาณใช้หนี้นี้ในปีต่อๆไปทำให้ศักยภาพในการที่จะมีพื้นที่การคลังเหลือในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ มันก็จะลดน้อยลง แล้วก็ศักยภาพในการใช้หนี้ของรัฐบาลนี้ สุดท้ายมันคือการสร้างหนี้ไว้ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ทั้งนี้ภายหลังการอภิปรายวันแรกเสร็จสิ้นประธานสั่งพักการประชุมและนัดประชุมต่อในวันนี้เวลา เก้านาฬิกานิตยา คุณสิมรายงาน